มาครับเพื่อนๆเรามาทำดอกแครอทกัน เริ่มต้นด้วยการนี่เราก็กรีดให้มันเป็น 4 กลีบนะครับ นี้ผมต้องการแค่ 4 กลีบ ก็จะเอาแค่ 4 นี่คือ 4 ประมาณนี้ ก็จะเป็น 1 2 3 4 เราก็เริ่มแกะให้มันเป็น ดอกง่ายๆ เราก็แกะไปเรื่อยๆ ตามที่เรากรีดไว้ เสร็จแล้วก็จะได้ออกมาเป็นดอกแบบนี้ โอเคครับเราแกะกันต่อ เราก็แกะไปเรื่อยๆ แกะเหมือนเดิม ตามรอยไปเรื่อยๆก็จะเป็นแบบนี้ ได้มา ก็เป็นแกะดอกง่ายๆครับ สำหรับมือใหม่ก็หัดแกะได้ง่ายๆ เราก็แกะไปเรื่อยๆ เนี่ยครับมันก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ เอาไว้ตกแต่งจานเวลาออกอาหารอะไร เพิ่มความสวยงามอะไร เล็กๆน้อยๆเป็นดอกง่ายๆครับ แกะไม่ยาก เราก็แกะไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย หัวหนึ่งก็จะได้10 กว่าดอก โอเคครับนี่ก็จะได้แบบนี้ ออกมาเป็นแบบนี้เอาไว้ตกแต่งจานเนาะ โอเคครับ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ